สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโออยู่ที่ KU Avenue มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เราจะมากินอาหารข้างใน KU Avenue กันนะคะ ร้านที่จะมากินในวันนี้ก็คือร้านเต็กเตี๋ยวค่ะ เดินขึ้นบันไดไปก็จะเจอร้านเลยนะคะ เต็กเตี๋ยว ร้านเต็กเตี๋ยวเป็นร้านบรรยากาศสบายๆนะคะ มีแอร์ด้วยค่ะ อยู่ใน KU Avenue KU Avenue เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ พอเราเข้าไปถึงร้านเต็กเตี๋ยวนะคะ บอกพนักงานพนักงานก็จะพาเราไปนั่งที่โต๊ะค่ะ ภายในร้านสะอาดมากๆเลยค่ะ มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างของโต๊ะได้ดีมาก ในส่วนของเมนูอาหารนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ มีทั้งสเต็ก ก๋วยเตี๋ยว ข้าว หรือถ้าใครชอบกินเนื้อนะคะ อยากจะซื้อเนื้อกลับไปกินที่บ้านเนี่ย มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีชาบูน้ำดำจำหน่ายด้วย โซนนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ถ้าหากว่าเรามาคนเดียว หรือว่าอยากนั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็เลือกนั่งที่โซนเคาน์เตอร์บาร์ได้ค่ะ ไอศกรีมก็น่ากินมากๆเลย เดินเข้ามาเหนื่อยๆ สั่งน้ำเปล่าดื่มก่อนได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวชามโตน่ากินมาก ส่วนที่เห็นนี้ก็คือขนมปังกระเทียมชีส มาชิ้นโตเลยค่ะ กินร้อนๆฟินมากๆเลย เวลาที่เรากินอาหารที่ร้านเต็กเตี๋ยวนะคะ พอกินเสร็จแล้วเนี่ย เรียกพนักงานมาคิดเงินค่ะ แล้วเขาก็จะให้บิลเราไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเข้ามาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะร้านนี้เต็กเตี๋ยว แวะมากินอาหารอร่อยๆกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ